ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
ถ้าเห็นสามคนนี้ยืนอยู่ตรงนี้และในช่วงนี้จะต้องมีอะไรพิเศษพิเศษมามอบให้
แน่นอนฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่าตั้งแต่มีโควิดขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเลยเนี่ยงานที่ผมเอามาออกในช่วงนี้ทั้งหมดผมกล้าการันตีว่าดีที่สุดตั้งแต่ทำมา
ใช่
ใช่ครับ
กล้าพูดเลยนะเพราะว่าโปรดิวเซอร์ของผมทั้งสองท่านที่ช่วยดูแลผมอยู่ตรง
ใช่ครับ
ครับ
นี้เนี่ยนะฮะหาแต่ของที่สุดยอดสุดเยี่ยมทั้งนั้นมาให้
โอ้โห
แล้วก็ไม่ใช่แต่อาหารไทย เราเราทำครัวคุณต๋อยมานานมากแล้วนะฮะนี่แปดปี
แปดปีแล้วฮะ
มีทั้งไทยทั้งเทศ
เก้าปีจะเข้าเนี่ยนะฮะ
มีทั้งไทยทั้งเทศครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องก้าวหน้าไปแล้วฮะต้องเป็นไทยเป็นเทศเป็นทั้งโลก
เป็นทั้งโลกครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆเราก็เลยคิดว่าโลกแห่งความอร่อยมันอยู่ตรงไหนอยู่ที่ปลายลิ้นเรานี่เองเราเจอเราเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ร้านนี้ชื่อร้าน Ars Longa จริงๆแล้วมันมีเมนูซึ่งผมเนี่ยอยาก เสนอกับท่านผู้ชมจริงเขาเรียกว่าซุปฟักทอง
ซุปฟักทอง
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเลยกับทำซุป
ครับ
ก็ซุปฟักทอง
ฟักทองแต่ทำไมทำไมทำเสร็จแล้วลูกหลานตอนเช้าๆไม่กิน
อ่า
เออ
ทำไมคุณคนแก่ๆทั้งหลายไม่กินทำไมไอ้คนหนุ่มๆอะไรก็ไม่กินมันไม่อร่อยไง
ไม่กินเออ อืม
มันอร่อยสิเขาจะกินกันแล้วมันกินยังไงทำยังไงให้มันถูกต้องวันนี้สอนทำซุปฟักทองจาก Ars Longa มืออาชีพจริงๆของจริงมาดูกันเลยแล้วจดจำแล้วทำแล้วไม่อร่อยมาตัดคอโก้ได้เลย
ใช่
ใช่โอ้โหอ่ะ
ใช่ครับตัดเลย
ทำไม
นี่ถ้าสมมติว่าถ้าอาตัดทุกคนทุกคนนี่หนูจะไม่เหลือแล้วนะครับ
ผมผมพูดอย่างนี้มาเป็นสิบปีนะ
ใช่ฮะ
แต่เห็นไหมยังไม่เคยมีใครเลย
ไม่มี
เพราะว่าเราเอาของ
เพราะเขาไม่เจอหนูฮะหนูไม่เคยตัด
อ๋อหนีหนีหนีอ๋อหนี
ไม่ใช่เพราะว่าของเรามันอร่อยจริงๆมา
อ๋ออร่อยจริงใช่เพราะฉะนั้นเรามาเจอกันเลยดีกว่าทำอย่างไรขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสันสิธรอารยางกูลจากร้าน Ars Longa ครับ
เชฟตองครับ
ตองสวัสดีครับพี่ตอง
ตองสวัสดีครับ โอ้ยดีใจที่เจอ
ต้องสวัสดีลูกต้องเชิญตรงนี้เลยต้องตั้งแต่คราวที่แล้วมาเนี่ยเราเคยเอาเขาเรียกว่าอะไรนะอันนั้นเมนูนั้น
อ่าหอยแมงภู่ผัด
หอยแมงภู่อบไวท์ไวน์
ครับหอยแมงภู่ผัดไว้วายอบไว้วายครับ
โอ้ไว้วายอร่อยสุด
โอ้
<laughs> ขอบคุณครับอา
ๆอร่อยบ้าเลือดตอนนั้นได้สิบคะแนนเต็มด้วยนะ
ใช่ครับ
ได้ใช่ไหมได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้ได้ด้วยได้สิบคะแนนเต็มด้วย
ได้ครับ
อร่อยมาก
มันอร่อยจริงๆนะนี่เขาร้องไห้เลยนะเขานึกถึงฝรั่งเศสเลย
ใช่
เขานึกถึงจริงๆนะเขากินเสร็จแล้วบอกจำได้ไหม
ตอน จำได้อะตอนที่ตอนเด็กๆที่หนูทาน
อย่าร้องอย่าร้อง
หนูก็คิดถึงคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ย
คุณพ่อคุณแม่อยู่ฝรั่งเศส โอ้ตื่นเถอะอ่างทองมึง
โอ้อาจะดีอยู่แล้วเชียว
เออจะดีอยู่แล้วแต่อร่อยจริงๆท่านผู้ชมและร้านนี้ร้านเนี้ยตอนนี้ได้รับความนิยมอย่างสุดๆจริงๆนะ Ars Longa อยู่ที่
โอ้โห
ตรงข้ามซอยสวนผักห้าสิบทับหนึ่งครับนะ
ครับ มีทั้งหมดกี่โต๊ะร้าน
มีทั้งหมดสิบสี่โต๊ะครับ
สิบสี่โต๊ะเท่านั้นถ้าจะไปควรจองก่อนไหม
ควรจองก่อนครับ
จอง
เพราะว่ามันเต็มทุกวัน
เต็มทุกวัน
เต็มทุกวันครับออกรายการนี้ไปนี่ไม่ต้องพูดเลยอ่ะจริงไม่จริงอันนี้
จริงครับอา
เออโอ้โห
คุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วนี่ชวน ชวนพวกผมตลอดเลยนะ
เราไม่ได้ไปเลยอะไม่เคยไปเลยไปไม่ได้
ชวนเราสาม ไม่ได้ไปเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมไม่ใช่ชวนเราเสร็จบอกถ้ามาเดี๋ยวไปนั่งอยู่สนามข้างหน้านะ เฮ้ยอย่างนี้มันไม่ถูกนะเว้ย
<laughs> ออกข้างในเต็ม
เออ ท่านผู้ชมฮะทำไงทำซุปฟักทองให้อร่อย
มา
ทำแบบ Ars Longa ทำอย่างตองทำเด็เขาบอกหมดเกลี้ยงจริงๆแต่ถ้าท่านขี้เกียจทำอยากไปกินร้านเขาผมแนะนำว่า
ไปที่ร้านเลย
ใช่ครับ
จองก่อน
ต้องจองก่อนนะ
ต้องจองร้านนี้คือสุดจริงๆ
แล้วอย่าลืมนะอะไรนะหอยนางรมอดตอนไว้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 
บาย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 ครับอย่าพลาดนะฮะซุปฟักทองจาก Ars Longa ครับ นี่ร้านเขาครับนี่ครับ ชีวิตสั้นศิลปะยืนยาวนะครับ
ใช่ครับอา
นี่ครับทั้งหมดนะครับนี่ครับสองคนนะครับ เริ่มต้นจาก
ครับหอมหัวใหญ่สองหัวครับ
ครับ
ครับต้มน้ำสต๊อกสามลิตร เซลลอรี่ห้าก้านครับ
ครับ
ครับผม ต่อด้วยแครอทหนึ่งหัวครับ ใบ bay leaf ห้าใบ
ครับ
ครับผม ซี่โครงไก่หนึ่งตัวครับ
ครับ
ครับผม จากนั้นต้มไฟกลางนานสามชั่วโมงครับ
อืม
ค่อยๆเคี่ยวลงไปครับผม
ครับ
พอได้น้ำซุปแล้วก็เริ่มผัดครับผัดน้ำมะกอกครับห้าสิบมิลลิลิตร ครับผมเนยสดครับห้าสิบมิลลิลิตร ตอนนี้ต้องใช้ไฟอ่อนครับไม่งั้นเดี๋ยวเนยจะไหม้
ครับผม
ครับผมแล้วก็หอมใหญ่ซอยครับครึ่งกิโล ใบ bay leaf ห้าใบครับ
ครับใบกระวานนั่นเองครับ
ครับผมผัดครับช่วงเวลานี้ต้องใช้ใจเย็นๆมากที่สุดผัดจน หอมเขาเอ่อเป็นคาราเมล
อ่า
ครับผมฟักทองไทย
แล้วจึง
ใส่ฟักทองไทยครึ่งกิโลครับอ่าอ่าเท่านั้นสองกิโลครับ แล้วก็ฟักทองญี่ปุ่นสองกิโล
ครับลงไปผัดกัน
ครับผม ใช่ครับ
แต่ว่าต้องรอให้หอมหัวใหญ่มันเป็นอย่างนั้นก่อน
ฟักทอง ถูกต้องครับ
แล้วผัดไปเรื่อยๆ
ถูกต้องครับผัด
มันจะแห้งเกินไปใส่น้ำสต๊อก
ใช่ครับผัดจนฟักทองสุกนะครับ
นี่ อ่า
ค่อยๆผัดช่วงนี้ใจเย็นๆระวังฟักทองไหม้ครับ
อ่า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 
ครับผมจากนั้นเอาใส่หม้อครับผม เติมน้ำสต๊อกที่เตรียมไว้สองลิตรลงไป
ครับ
ครับ ค่อยๆเคี่ยวไฟอ่อนๆครับต้มให้เดือด
ครับ
ครับจากนั้นผ่านไปสี่ห้านาทีจะปรุงรสครับผม
นี่สี่สิบห้านาทีค่อยปรุงรสด้วยเกลือเท่าไหร่
ปรุงรส ครับปรุงรสด้วยเกลือ
เยอะไหม
เอ่อสามสิบครับ
ครับ
ครับแล้วก็เอ่อวิปปิ้งครีมครับหนึ่งลิตรครับ
วิปปิ้งครีมเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ
หนึ่งลิตรครับ
หนึ่งลิตร
ครับ
พริกไทยดำ
พริกไทยดำ สี่หยิบมือครับ
สี่หยิบมือ
ครับผม
อื
ต้มจนทุกอย่างพร้อมครับได้ที่หยิบใบกระวานออกถูกต้องครับแล้วปั่นครับ
ได้ที่ เอาใบกระวานออก นี่
ครับ
ต้องเอาใบกระวานออกก่อนนะฮะถ้าไม่ไปปั่นพร้อมมันตายเลยนะฮะใส่เนยอีกเท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใส่เนยอีกสามสิบครับ
อันนี้เนยสดใช่ไหม
ใช่ครับเนยสดครับเนยแท้ครับ
อีกสามสิบ
ปั่นจนละเอียดเข้ากัน
นี่ดูดิ
ครับพร้อมเสิร์ฟครับ
ดูดิ
ครับ
ดูดิ
แต่งหน้าด้วยทรัฟเฟิลโฟม
ฟอง ฟองนม
ครับ
อืม
กูซองครับ
นี่ครับ
แล้วก็เติมใบไทม์สดพร้อมเสิร์ฟแล้วครับอ่า
โอ้ตาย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 ถ้าเวลาจะทานก็จะใส่พริกไทย
ใช่ครับ
ดำแล้วก็ใส่เกลือก็แล้วแต่ชอบแต่นี่เสร็จแล้ว
เกลือนิดหน่อยครับผม ครับผมพร้อมเสิร์ฟครับ
ซุป ฟักทองครับ ท่านผู้ชมฮะอย่างที่เห็นเนี่ยดูดีๆนะฮะเขาใช้ฟักทองสองชนิดคือฟักทองญี่ปุ่น
ไทย
และก็ฟักทองไทยใน
กับฟักทองไทย
นี่
จำนวนเท่ากันนะฮะคือจำนวน
สองกิโล
อย่างละสองกิโล
สองกิโลใช่ครับอา
ทำไมทั้งสองชนิด
เอ่อถ้าฟักทองญี่ปุ่นอย่างเดียวเขาจะหวานเกินไปครับเขาต้องเอาฟักทองไทยที่มีความมันมาตัดครับอา
อ่า อืม
ครับ
คือว่าถ้าเกิดญี่ปุ่นอย่างเดียวหวานไป
เขาจะหวานไปแล้วเลี่ยน
ถ้าไทยอย่างเดียวมันก็มันอย่างเดียว
ใช่ครับ
เอามาผสมกันเรียบร้อยมันก็จะได้พอดีเลยเป็นลูกครึ่งที่อร่อยมากมันจะละมุนลิ้นและมี
ครับลงตัวพอดี
texture ที่ดีกว่าด้วยถูกไหมถูกไหม
ครับผมถูกต้องครับ
และผัดหอมเนี่ยต้องผัดให้เหลืองนะฮะเหมือนแบบเมื่อกี้ออกสีน้ำตาลอย่างนั้นนะมันจะหอมมากขึ้นแต่ไฟต้องอ่อนมากๆแล้วต้องใจเย็น
ใช่ครับอา ถูกต้องครับ
มือต้องคนตลอด
ครับดึงกลิ่นออกมาให้เยอะที่สุดครับ
นี่นี่ดึงกลิ่นออกมาให้เยอะที่สุดแล้วตอนลงฟักทองต้องเบาไฟลงแล้วนะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ค่อยๆผัดไม่ให้ไหม้ถ้าฟักทองไหม้คือจบกัน
ใช่ จบครับขมเลย
อย่าให้ไหม้เด็ดขาด
ถูกต้องครับ
ฮะ
นะครับจะได้ทั้งความมันความอร่อยและฟักทองไทยก็อร่อยแบบหนึ่งคือมันมันมันญี่ปุ่นก็
ถูกต้องครับอา
จะหวานหวานแบบ
หอม
ใช่
หนึ่ง
หวาน
ครับใช่ครับ
ครับผม ไอ้น้ำสต๊อกไก่ที่เมื่อกี้เราทำนะที่เราทำสมมุติถ้าท่านเป็นคนกินมังสวิรัติทำไง
ไม่ต้องใส่ไก่ครับ
ไม่ต้องใส่ไก่
อ๋อ ไม่ต้องใส่
ถูกต้อง
ไม่ต้องใส่
ไก่เข้าไปเลย
ครับผม
ครับ อ่าไม่มีปัญหาอะไรเลยสังเกตไหมครับที่เราดูอย่างนี้แล้วก็อ๋อเขาต้องใส่แป้งด้วยให้มันข้นให้มันครีม
ให้มันเหนียวหนืดหน่อยขึ้นครีม
อ่า ไม่มีเลยนะครับ
ไม่มีครับผม
ไม่มีแป้งในนี้เลยนะครับตามตาม
น้ำตาลก็ไม่มีครับอา
ฮะ
น้ำตาลก็ไม่มีครับ
น้ำตาลก็ไม่มีครับดูนะฮะนี่ครับเป็นอย่างนี้
คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี่นี่คือซุปฟักทองจากร้าน Ars Longa นะครับ อยู่แถวสวนผักเลยนะครับ ดูเนื้อดูเนื้อครีมเขานะ ออกเป็นสีเหลืองสวยและเนียนหมดเลยนะฮะ
อยากให้ขนมปังจิ้มอ่ะ
มีความรสสัมผัสนะคุณผู้ชมจะได้ความเป็นเนื้อฟักทองเนียน
ต้อง ต้องทานขนมปัง
ใช่
ทรัฟเฟิลครับเป็นทรัฟเฟิล
เป็นนี่ขนมปังเขาเป็นทรัฟเฟิลนะ ครับ
soft roll ครับ
เขาใส่ทรัฟเฟิลอยู่นะฮะ
ครับเป็น homemade นะครับ
ทีเด็ดมากอ่ะจิ้มจิ้ม
อือหือ
ทีนี้มันต้องจิ้มเลยหรือต้องทากับตัว butter นี้ก่อน
แม่แม่ผมเป็นฝรั่งนะฮะผมต้องทาเนยอยู่แล้วฮะผมต้องทาเนยอยู่แล้ว
อ๋อครับผม
อ่ะจิ้มหน่อยฮะ
ผมไม่จิ้มฮะผมอย่างนี้เลยฮะ
อาติดกูตองเข้าไปหน่อย
อือหือ
ได้ไหมครับอา
กินแล้วครับอาอาไม่ต้องยักหน้าครับผมหนูกินดุนด้วยกันอาครับ
ขนมปังอร่อยมาก อร่อยมาก
อือ
ผม
โอ้โห
หือ
คุณผู้ชม
เชิญคุณโก้อือหือ
ซุปฟักทองเนี่ยหนูไม่คิดว่ามันจะ อร่อยนะเนียนและอย่างที่บอกว่าไม่มีแป้งนะครับและที่สำคัญคือใช้ฟักทองสองชนิดมันลงตัวมาก
อือหือ
นะฮะ ความหวานนะครับจากฟักทองญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นครับ
และความมันนะครับจากฟักทองไทย
ใช่
อืม ถูกต้องครับ
หนูหนูเพิ่งทราบเลยเนี่ยว่าร้านนี้เขาใช้ฟักทองสองชนิดอ่ะ
ใช่ ร้านนี้ใช้
และไม่มีน้ำตาลเลยนะครับ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับเมนูนี้นะครับง่ายๆ ถ้าท่านอยากจะทำทำไปเลยเพราะว่าพี่ตองเนี่ยเขานำสูตรมาบอกแล้วแต่ถ้าอยากจะโดนของเด็ดโดนของดีของตัวจริงนะครับไปที่ร้านเขาครับซุปฟักทองรับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
Ars Longa ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมภูมิใจมากนะกับคนไทย มันน่าภูมิใจมากๆเลยที่เราเป็นคนไทยแล้วทำเมนูอย่างนี้ได้ตองอีกทีสิจบอะไรมา
<laughs> จบปริญญาโทครับที่อังกฤษครับ เอ็มบี
สาขาจบปริญญาที่อังกฤษครับกระเสือกกระสนไปเรียนถูกไหม
เอ ครับ ถูกต้องครับ
ถูกต้องกระเสือกกระสนไปเรียนพอไปเรียนเสร็จแล้วทำอะไร
มาทำอยู่ในครัวครับอ่า
อยู่ในครัวเริ่มตั้งแต่
<laughs> เด็กล้างจานครับ
เด็กล้างจาน ทำอยู่กี่ปี
ทำอยู่สองปีครับล้างจานครับ
เมื่อไหร่มันถึงได้รักว่าฉันต้องเป็นพ่อครัว
<laughs> ไม่ได้ขึ้นเตาจริงๆครับ
นี่ แล้วในที่สุดได้มาเปิดร้านของตัวเอง Ars Longa ในเมืองไทยชีวิตมันมาไม่หมูหรอกท่านผู้ชมแต่ถ้ามันมาแล้วมันมาแล้วอุตส่าห์มาแล้วนะมาไม่หมูทุกคนนะ
ครับ
ฮะ
ไม่ใช่เขาคนเดียวนะใครก็มาไม่หมูแต่อุตส่าห์มาแล้ว
ใช่ครับ
เอาให้สุดสิ
ใช่ครับ
เอาให้สุด ขอบคุณคุณสันสิธร ขอบคุณ Ars Longa ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด เอาให้สุดกับชีวิต สู้ที่สุดนะครับไม่ใช่ถอยที่สุด <laughs> สู้ให้สุดครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ อร่อยแถวนี้ของเราวันนี้จะไปกันที่ซอยโยธินพัฒนาสาม
โยธินวัฒนาสาม
ทีเด็ดของร้านอยู่ที่ตรงนี้นะครับ นี่คือเป็นไอศครีม เป็นไอศครีมของเขาเลย
อร่อยจริงท่านผู้ชมไปทานเถอะ
อันนี้อันนี้ของอาก็ได้ครับ
อ่ะ
นี
เฮ้ย อ่ย่าช้าอย่าช้า
หูหมูเย็นครับ
ละลายในปาก
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่อยากทานหูหมูเย็นดีๆวันนี้มีแล้ว
อร่อยมากคุณผู้ชม
มันจะม้วนง่ายจัดทรงง่ายใช่ครับใช่ไหม